สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในม่านของรถแห่นะครับผม มาเล่นรถแห่บ้างนะครับก็มีน้องๆนะครับผมขอกันมาแบบว่านานแล้วแหละนะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นให้สักทีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาเล่นรถแห่นะครับผมซึ่งรถแห่ที่เราจะเล่นนี้ก็แบบว่าไม่ได้ธรรมดานะครับเป็นรถพ่วงนะครับผมเอารถพ่วงนี้มาทำรถแห่เลยนะครับสุดจัดนะครับนี่ดูลำโพงซะก่อนนะครับนี่เห็นไหม นี่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเอารถแห่คันนี้นะครับผมไปบรรเลงในหมู่บ้านสักหน่อยนะครับผมทั้งหมดนี้ก็น่าจะ2หมู่บ้านนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่คือแบบว่ามีลำโพงโคตรใหญ่เลยนะทุกคนนะนี่เปิดทีนึงนี้น่าจะได้ยินอยู่ประมาณ8หมู่บ้านนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับนี่ฮะรู้สึกว่าลำโพงส่วนมากนี้จะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่โอเคประมาณนี้นะครับมากับหัวลากเมกา500นะครับผมสีชมพูหวานแหววนะครับผมมาในโทนสีชมพูนะไม่รู้ว่าสีชมพูหรือว่าสีม่วงนะแยกไม่ออกนะครับผมคล้ายๆกันนะฮะโอเคปะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปบรรเลงในหมู่บ้านให้แบบว่าชาวบ้านฟังสักหน่อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะ2หมู่บ้านนะครับผมที่เราจะไปบรรเลงนะเดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านแรกก่อนนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะโอเคออกเดินทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดเพลงใกล้ๆจะเข้าหมู่บ้านแล้วกันนะครับผม โอเคไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับผมเพื่อคุณดูทำได้หมดนะครับ ไปกันเลยครับนี่เป็นไงทุกคนแม่งคือแบบโคตรเท่อะดูดิ แม่งเท่จัดอะเท่จัดนะครับเท่จัด ยกน้ำได้เปล่าวะทุกคน <laughs> ยกน้ำได้ด้วยนะครับผมโอเคไม่เอาไม่เอานะไม่เอา <laughs> โอเคครับเลี้ยวขวาไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านนะฮะรถมารถมา โอเคเดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหน้าที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับผม เดี๋ยวเราไปบรรเลงให้แบบว่าชาวบ้านฟังนี่ครับผม อันนี้คือหมู่บ้านแรกนะครับที่เราจะมาบรรเลงนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจาก ฝั่งนู้นแล้วกันนะ เริ่มจากฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นคนเยอะครับฝั่งนู้นคนเยอะเอ้ยชนโอ้ยต้นไม้บังครับโทษที ตีวงหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ผลว่ะทางมันแคบครับโทษทีทางแคบมาก เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ มาแล้วมาแล้ว ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้หน่อยเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อย ประมาณนี้ โอ้โคตรจับไม่มีไฟนะไม่มีไฟนะครับไม่มีระบบไฟ นี่ฮะ มาออก มายาวออกมายาว <laughs> โอเคนี่ประมาณนี้นะครับผม จำลองเหตุการณ์นะครับจำลองสถานการณ์เอาละกันนะครับผม โอ้โห โคตรเท่ รถแห่ทีม Audio นะครับผม นี่ ประมาณนี้ได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เพิ่มเสียงให้แบบสุดๆแล้วนะ เป็นไงทุกคนเป็นไง อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมฟังเพลงรถแห่ไปพลางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปแห่รอบหมู่บ้านก่อนเลยนะครับผม โอ้โหโคตรเท่อะ โอ้เดี๋ยว เราไปทักทายหน่อยไหมเอ้ย โอเคเอ้ยเอาไม่ใช่ดีกว่าอันนี้ผู้หญิงดีกว่า มานั่งฟังเพลงรถแห่นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำอะไรนี่อ๋อเฮ้ยกดไลค์ให้ด้วยว่ะเดี๋ยว กดไลค์ให้รถแห่ด้วยว่ะทุกคนนี่โอ้โคตรเอา โอ้โคตรเอาอ่ะ ไปแห่ต่อครับแห่ต่อ แห่ต่อเลยครับผม แห่รอบหมู่บ้านสัก รอบหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะครับ โอ้โคตรยาวอ่ะโคตรแคบเลยอ่ะ ใกล้ถึงทางออกหมู่บ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขับไปจอดตรงในร่มหน่อยนะครับในร่ม ไปจอดตรงนี้ก็ได้ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรูปสักนิดนึงนะครับผม เก็บรูปหน่อยครับเก็บรูปหน่อย โอเคเก็บรูปหน่อยครับ <laughs> ขออนุญาตเก็บรูประหว่างทางนะครับผม โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้โคตรสวยอ่ะดูดิ ไอ้รถแห่ตู้เอนะครับผมรถแห่ตู้เอ ปิดกระจกทึบหมดเลยนะครับ รถเครื่องเสียงมากกว่านะเรียกว่ารถเครื่องเสียงมากกว่า นะครับ คนก็เดินค่อนข้างที่จะพลุกพล่านในระดับหนึ่งเลยนะครับผม คนไม่ขาดสายนะ มองไรลุง <laughs> โอ้คนนักเลงจัดอ่ะ มาแห่แป๊บหนึ่งนะครับผม แห่แป๊บหนึ่งแห่แป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราแห่ต่อแล้วกันนะครับ โอเคแห่ต่อเลยครับผมแห่ต่อ ไปครับผม สีมันสวยอ่ะสีมันแบบว่า มันเข้มดีนะครับสีมันเข้มดีอ่ะนะ ยาวไปครับยาวไป ยาวไปครับผม ยาวไปครับยาวไป โอ้ <laughs> มาเจอตะลุงนี่แล้วอ่ะ ยาวไปครับยาวไปนะครับ ลำโพงอย่างเยอะนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เปิดสุดนะเปิดแบบว่าให้มันแบบพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดไง ก็แบบว่าเปิดให้มันแบบพอดีฟังนะครับผม ไม่ได้แบบว่าลั่นอะไรมากนะครับ แห่ไปพร้อมกับตะลุงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเค อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปแห่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ใจเย็นใจเย็น ไปเดี๋ยวเราไปแห่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม หมู่บ้านนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับรอบหนึ่งนะฮะ มาใครยังไม่ได้เต้นรถแห่นะครับผม ลายพินยาวๆเลยครับลายพินยาวๆ <laughs> รู้จักเปล่าเอ้าชนรั้วป่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับฝั่งโน้นนะฮะ ไป โอเคเดี๋ยวเราข้าม สะพานตรงนี้ไปนะครับนี่ เอาละอันนี้เรามาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแห่รอบหมู่บ้านนี้อีกสัก รอบสองรอบแล้วกันนะครับผม เริ่มแห่ไปจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผม โอ้สวยมากเลยว่ะ ขออนุญาตเก็บรูปนิดนึงนะครับขออนุญาตเก็บรูปนิดนึงนะฮะ เก็บรูปนิดหน่อยครับเก็บรูปนิดหน่อยอ๋อทำไมตาลุงนั่นอ๋อเดินสิงรถมาเลยว่ะ โหสุดจัด ไปครับแห่ต่อครับแห่ต่อ เพราะแถวนี้คนก็เดินเยอะเอาเรื่องนะครับผม มีคนเดินพลุกพล่านเอาเรื่องนะครับ ใครจะฟังก็ฟังครับใครไม่ฟังก็ต้องฟังนะครับ <laughs> เฮ้ยรถมาแล้วว่ะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ขออนุญาตแห่ก่อนครับ แห่ก่อนนิดนึงครับ ขออภัยในความไม่สะดวก เอาเนี่ยดู <laughs> รถคันหลังนี่คือแบบว่าเหมือนจะรีบนะครับ โอ้ฝั่งนี้คนเยอะมากนะครับผมคนเยอะมากนะครับดูดิ คนเยอะครับฝั่งนี้คนเยอะนะครับผม เก็บรูปนิดหน่อย เฮ้ยตรงนี้มีคนครับตรงนี้มีคนยืนรอรถเมล์อยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแห่ตรงนู้นบ้างครับ อันนี้เราแห่ช้าเกินไปเปล่าวะ เพิ่มความเร็วนิดหน่อย ตรงนี้มีคนยืนรอรถเมล์นะครับเดี๋ยวเรามาจอดแห่ตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้มีคนครับตรงนี้มีคนนะครับผม ตรงนี้มีคนยืนรอรถเมล์ครับ จอดแห่แป๊บนึงนะครับผม นี่โอ้โห ดูเด็กดิทุกคนดูเด็กดิ <laughs> โอ้ยังเอาโอ้หันหน้าหนีไม่มองรถแห่เราเลยว่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บรูปนิดนึงครับเก็บรูปนิดหน่อย ขออนุญาตเก็บรูปนะครับผม โคตรเท่เลย นี่ประมาณนี้ แห่ครับรถแห่ เอารถเก๋งกำลังเก็บรูปเลย โอเค สวยงามครับสวยงาม ด้านหน้าโอ้ด้านหน้าเดี๋ยวเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับไป เดี๋ยวเราแห่ต่อกันเลยครับผม ไปกันเลยครับไปเลยไปเลย ไปกันเลยครับผม ยาวไปยาวไป โอ้ยรถติดเต็มเลย <laughs> รถติดเต็มเลยนะครับผม ประมาณนี้ ยาวไปวัยรุ่นยาวไป ยาวไปครับผมยาวไปนะครับ เสียงรถกระดังนะครับผม กลมกลืนไปกับเสียงเพลง <laughs> นะครับ เฮ้ยทางนี้ ทางนี้ทางเข้าโรงงานเดี๋ยวเราอ้อมไปหลังหมู่บ้านเลยแล้วกันนะครับ แถวนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปเพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับ โอ้ด้านหน้าก็มีคนเหมือนกันครับไปฮะ แห่ต่อเลยครับ หมู่บ้านจัดสรรครับหมู่บ้านจัดสรรนะครับผมนี่ มาเต้นรถแห่มาเต้นรถแห่ นะครับ <laughs> เต้นรถแห่ครับเต้นรถแห่ ก็ตอนนี้คนเยอะนะครับผมหมู่บ้านนี้คนเยอะรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะใหญ่กว่าหมู่บ้านที่เราไปแห่รอบแรกอีกนะครับ ยาวไปครับยาวไป ยาวไปครับยาวไป อ๋อฝั่งนี้ก็มีคนเหมือนกันครับฝั่งนี้ น่าจะเป็นท้ายๆหมู่บ้านครับฝั่งนี้ มา ยาวไปครับวัยรุ่นยาวไปนะครับผม โอ้ดอกลำโพง โคตรจ้าบนะครับ <laughs> อย่างจ้าบนะครับอย่างจ้าบบอกเลยนะครับ ตรงนี้มีคนครับตรงนี้มีคนยืนรอรถเมล์อยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาจอดแห่นิดหน่อย โอ้ จบพอดี <laughs> จบพอดีครับ โอ้ตรงนี้มีคนอยู่เดี๋ยวเราแห่ไปสุดหมู่บ้านแล้วกันนะครับผม หมู่บ้านมันใหญ่แค่ไหนวะเนี่ย โอ้หมู่บ้านใหญ่มากเลยอ่ะโคตรใหญ่ครับฝั่งนี้ก็มีคนเหมือนกันนะครับ คนเดินพลุกพล่านเยอะนะครับผม ไปดูฝั่งนู้นสิไปดูฝั่งนู้นสิ มาแน่ฝั่งนี้ก็มีคนครับ มาเดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาจอด ตรงกลางๆหมู่บ้านนะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ จอดอันนี้น่าจะเป็นมาร์เก็ตนะครับผม เป็นห้างอะไรประมาณนี้ โอเค แห่ยาวๆครับ <laughs> ลายพินซิ่งนะครับผมเอาเพลงอื่นมาลงไม่ได้ครับเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้เครดิตเจ้าของลายพินนะครับผมเจ้าของเพลงที่เอามาเปิดนะครับ โอเคประมาณนี้ ก็น่าจะสุดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีคนนั่งฟังนิดนึงนะครับนี่ เจ๊นั่งฟังอยู่นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดเสียงเพลงก่อนนะครับผม โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบรถแห่แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ